ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ จงเป็นสุข
เพื่อนสมาชิกครูบำนาญทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ตี้เอามาประชุมก่อน เพราะว่าหมู่เฮาจะได้ปากั๋นไปต้อนฮับลูกหลานนะครับ ตี้จะมาเยี่ยม โดยเฉพาะเฮา สว นะครับ มันจะปิดยาวครับ จะปิดยาวนะ ก็เอาวันตี้ 30 เลยนะ บ่มีละ ปองนี้บ่มีละนะครับ มีอยู่นะครับ จะต้องได้จัดแหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันครูนะครับ เดี๋ยวเฮาก็ว่ากั๋นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขออนุญาตก่อนตี้จะเริ่มการประชุมนะครับ ขออนุญาตท่านยืนขึ้นหนึ่งกำนะครับ มาไว้อาลัยแด่พระพันปีหลวงครับ นะ ครูบำนาญเชียงคำ-ภูซาง ต้องขอแสดงความอาลัยต่อพระพันปีหลวงตี้จากกับพวกเฮาไปนะครับ ขอพวกเฮาจงนิ่ง เพื่อส่งดวงวิญญาณไปสู่สวรรคาลัยครับ
และก็โรงพยาบาลพญาไทกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตัวเลข 19 เนี่ย จริงๆ มันไม่มี
เดือนนี้นะครับ ก็มีบ่นักนะครับ มี ชปค 879 บาทนะครับ ชกส 383 บาทนะฮะ ชกส ใผตี้หักบัญชีเงินเดือนนะครับ จะหักเมื่อเจ๊านี้นะครับ 383 บาท ส่วน ชก ชพ สองรายนะครับ สองรายนะ สมาคมบ่มีนะครับ ปลอดภัยนะ เรื่องตี้สองตี้จะแจ้งหื้อทราบก็คือ ผมได้ฮับหนังสือขอความอนุเคราะห์จากทางเทศบาลตำบลยวนนะครับ เปิ้นขอความอนุเคราะห์ ขออนุญาตใจ๊สถานที่ตี้เฮานี้นะครับ ในวันตี้ 10 มกรา เป๋นของขวัญละอ่อนตี้มาแอ่ววันเด็ก เพราะว่าปี๋นี้ตางเทศบาลต่างๆ บ่ได้จัดครับ เทศบาล
แล้วเป๋นครั้งตี้ 2 นะครับ พ.ศ. 2568 ประชุมเมื่อวันตี้ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2568 ตี้ห้องประชุมสมาคม ได้หื้อข้อคิดเกี่ยวกับผู้รับผลประโยชน์ของสหกรณ์พะเยา ได้แจ้งหื้อผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือ ซึ่งทางสมาคมได้ส่ง
ไปนะครับ สมาคมต่างๆ ตี้จะเรียกเก็บจากเงินปันผลนั้นจะมีอยู่ห้าสมาคมนะครับ ห้าสมาคมนะครับ นอกนั้นมันจะเก็บรายเดือนนะ เป๋น สส เก็บรายเดือนนะครับ สส อค นะครับ เปิ้นจะหักอยู่ประมาณ 6,750 ชุมนุมนะครับ ของชุมนุมนี่ก็จะหักอยู่ 6,250 นะครับ หกแรกนะครับ ภาคเหนือกองแรก อันนี้จะหักอยู่ 5,550 นะครับ 5,550 ตี้สองนี่จะหักอยู่ 1,550 นะครับ อันนี้รอบหลัง รอบคิวตี้เฮาเข้านะครับ น่าจะบ่เหมือน ตี้แน่ๆ ต้านผ่อในแอปนะครับ ในแอป ในโทรศัพท์ของท่านนะครับ ท่านบังคับคดีบ่ยอมครับ เอาไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นหมู่ตี้โดนบังคับคดีต้องไปติดต่อกับกองบังคับคดี เรื่องแรก ก๋านจัดงานวันครู ปี๋นี้จัดก่อ แต่ละท่านนะครับ นะครับ กรรมการตี้ปรึกษามีท่านชัชวาล อำมาตย์มณี ท่านตะวัน
ได้แจ้งในตี้ประชุมก็เลยจะขอแจ้งต่อนะครับว่า ก๋านประชุมครั้งตี้แล้วผมได้แจ้งว่าเฮา เดือนตี้ผ่านมานี่เฮาได้จัดก๋านแข่งขันเปตองอยู่สามรายก๋าน ซึ่งแต่ละรายก๋านนั้นก็จัดให้เป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ เฮาได้แชมป์ ก๋านตี้จะได้แชมป์นั้นมันเป๋นสิ่งตี้ยากพอสมควร และก๋านรักษาแชมป์นั้นยากกว่าแหมนะครับ ได้ปรึกษากับต้านนายก ต้านนายกว่าเอาเป๋นเปตองมหาสนุก เอาม่วนๆ บ่ต้องไปเอาแต๊เอาก้านกั๋นละ 24 คนนะครับ 24 คน โยนคนละลูก ชายล้วน หญิงล้วน หรือผสมก็แล้วแต่ ตี้สี่ รางวัลก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบหมดนะครับ อันนี้ผมเสนอในตี้ประชุมนี่เนาะ
ใจ๊เวลาเต้าใดครับ
เวลานี่
พยายามลงเฮือน ไอ้
สมาคมที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับผมขออนุญาตเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะขอแจ้งรายละเอียดอยู่ครับ ไหนๆ ออกมาแล้วต้องออกแข่งอยู่เลยนะ แจ้งตี้เฮาไปแข่งตี้จังหวัดตี้ดอนไซนะครับ ครับ สำหรับ แล้วก็จัดโต๊ะหื้อสมาพันธ์ กรรมการสมาพันธ์ครูบำนาญแห่งหนึ่งโต๊ะ 2,000 จัดโต๊ะหื้อกรรมการสหกรณ์อีกหนึ่งโต๊ะ 2,000 ครับ เฮาได้แชมป์ 3 ปี๋ซ้อนนะครับ 3 ปี๋ซ้อนเลย ตั้งแต่รองชนะเลิศอันดับ 1 หรือว่าตี้ 2 เนี่ย อำเภอจุนนะครับ ตี้ 3 ก็คืออำเภอภูกำยาวนะครับ ของเฮาก็รองชนะเลิศอำเภอเชียงม่วน แล้วก็ตี้ 3 อำเภอเชียงคำของเฮา ปี๋แล้วเฮาได้แชมป์นะครับ แต่ว่าปี๋นี้เฮาได้ตี้ 3 ส่งใจ๋ส่งแรงใจ๋ไปร่วมเชียร์ร่วมหยังกั๋นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ อำเภออื่นนะครับ เขาตึงว่าอย่างป้อจายเนี่ย เขาตึงว่าบ่มีใผสู้จะทำ เฮาได้ใจ๊ไปแต๊ๆ เนี่ย 40,575 บาทนะครับ จาก 78,000 เนี่ย เพราะว่าเฮา
คือรูปแบบตี้คณะกรรมการตี้อู้กั๋นมาเป๋นคร่าวๆ นะครับ เพราะว่าเฮาก็อายุนักแล้ว มันเหมือนกับบ่ใค่กิ๋นกั๋นละ นี่นะ ผ่อขาหมูจ๋นเต้าเหลือเบ้อ
ไปตี้สหกรณ์นะครับ ไปตี้สหกรณ์ ไปถอนเอาจากบัญชีสหกรณ์ปู๊นนะฮะ หรือว่าถ้าต้านผูกบัญชีแล้วจะบ่มีแอป บ่มีในโทรศัพท์ ต้านก็ไปธนาคาร มีผมอาจ๋ารย์ถวันนะครับ ส่วนท่านกรรมการยัง ท่านสำราญก็คง
ขออนุญาตแจ้งเกี่ยวกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนกับสมาชิกบำนาญทุกท่านนะครับว่า ตั้งแต่ผมเข้ามาเป๋นสมาชิกบำนาญ เพิ่งจะมาฮู้เกี่ยวกับว่าสหกรณ์คงค้างอยู่ สหกรณ์เครดิตยูเนียนจ่ายหื้อ 100% ของหนี้ตี้เหลืออยู่ สมาชิกสมทบยังเป๋นสมาชิกได้เหมือนเดิม แต่ว่ามันมีปัญหายุ่งยากของก๋านหักเงิน แต่ของมีสามวิธี วิธีตี้หนึ่งก็คือ ฝากหักกับเปื้อน หรือว่าญาติพี่น้องก็แล้วแต่ ชำระเงินเองทุกเดือน ก็เอาเงินไปชำระตี้สหกรณ์ ปี๋นึ่งต้านก็เอาเงินไปฝากไว้ตี้กับสมาคม 2,000 บาท เปิ้นก็จะหักไปทุกเดือน ถ้าหากมีก๋าน
ครับ ยอดยกมาตึงหมด 3,923 รายนะครับ แล้วก็มีสมาชิกบวกเข้าใหม่ต๋อนเดือนตุลา เจ็ดราย
แจ้งในที่